สวัสดีครับวันนี้มาพบกับครูอธิปัตย์คงเพชรศักดิ์นะครับในรายวิชาพละศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับในหัวข้อการทุ่มน้ำหนักครับ สำหรับการเรียนในวันนี้นะครับนักเรียนก็จะสามารถเล่นกีฬาไทยและกีฬาสากล อย่างละหนึ่งชนิดนะครับโดยใช้เทคนิค ที่เหมาะสมกับตนเองและทีมนะครับโดยวันนี้เราก็จะเรียนการทุ่มน้ำหนักกันนั่นเองครับ สองนะครับนักเรียนสามารถออกกำลังกายและเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอนะครับและนำแนวคิด หลังจากการเล่นนะครับไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองด้วยความภาคภูมิใจ สามนะครับสามารถปฏิบัติตนตามกฎกติกาและข้อตกลงในการเล่นตามชนิดกีฬาที่เลือกนะครับและนำแนวคิดที่ได้นะครับไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองในสังคม จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับข้อที่หนึ่งเลยนะครับนักเรียนสามารถอธิบายกฎกติกาการเล่นกีฬาทุ่มน้ำหนักนะครับและวิธีการทุ่มน้ำหนักได้นะครับสองนะครับนักเรียนสามารถฝึกปฏิบัติการทุ่มน้ำหนักและบันทึกผลการฝึกปฏิบัติได้นะครับสามนะครับนักเรียนต้องมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้นะครับแล้วก็การฝึกปฏิบัติทักษะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้การทุ่มน้ำหนักกันนะครับครูก็มีคำถามนะครับนักเรียนทราบหรือไม่ครับการทุ่มน้ำหนักนะครับเป็นกรีฑาประเภทใดครับ เก่งมากเลยครับการทุ่มน้ำหนักนะครับก็เป็นกรีฑาประเภทลานนั่นเองครับ สำหรับ กีฬาทุ่มน้ำหนักนะครับผู้เล่นหรือผู้แข่งขันแต่ละคนนะครับจะต้องทุ่มลูกน้ำหนักนะครับที่มีน้ำหนักเท่าๆกันนะครับภายในพื้นที่วงกลมที่ราบเรียบตามกติกากำหนดไว้นะครับโดยทุ่มตรงออกไปข้างหน้านะครับผู้ที่ทุ่มได้ไกลสุดเนี่ยก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเองครับกติกาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยครับ สำหรับกติกาการทุ่มน้ำหนักที่ควรรู้นะครับข้อที่หนึ่งนะครับผู้เข้าแข่งขันนะครับจะต้องเริ่มทุ่มนะครับจากท่านิ่งภายในวงกลมนะครับไม่อนุญาตให้วิ่งหรือกระโดดเข้าไปในวงกลมนะครับแต่ว่าอนุโลมให้ผู้แข่งขันเนี่ยสัมผัสกับด้านในขอบของวงกลมนะครับแล้วก็กระดานหยุดได้นะครับ ข้อที่สองนะครับลูกน้ำหนักนะครับจะทุ่มออกจากไหล่นะครับด้วยมือข้างเดียวเท่านั้นนะครับไม่สามารถทุ่มสองมือได้ สามนะครับเมื่อผู้เข้าแข่งขันนะครับยืนเตรียมทุ่มในวงกลมนะครับลูกน้ำหนักจะติดอยู่ที่คอ หรือคางนะครับและมือต้องไม่ลดต่ำไปกว่านี้นะครับในขณะที่ทุ่มออกไปนะห้ามเงื้อลูกน้ำหนักนะครับออกจนเลยแนวไหล่ ถัดมาข้อที่สี่นะครับห้ามใช้เครื่องช่วยใดๆนะครับเช่นใช้เทปพันนิ้วมือสองนิ้วหรือมากกว่านะครับเข้าด้วยกันนะเว้นแต่ในกรณีที่ใช้เพื่อปิดบาดแผลเท่านั้นนะครับ ห้านะครับห้ามสวมถุงมือทำการแข่งขัน หกครับเพื่อช่วยให้จับลูกน้ำหนักได้ดีขึ้นนะครับผู้เข้าแข่งขันเนี่ยสามารถใช้ผงแมกนีเซียมคาร์บอเนตนะครับทาบนฝ่ามือได้นะครับ เจ็ดนะครับเพื่อป้องกันการบาดเจ็บที่ข้อมือนะครับผู้เข้าแข่งขันเนี่ยก็ใช้ผ้ายึดที่ข้อมือได้ แปดครับเพื่อป้องกันการบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังนะครับอนุญาตให้ผู้เข้าแข่งขันนะครับคาดเข็มขัดหนังหรือว่าวัสดุอื่นที่เหมาะสมได้ เก้าครับผู้เข้าแข่งขันนะครับจะฉีดหรือโรยสารใดๆนะครับลงมาใน บริเวณวงกลมหรือว่าบนรองเท้าของตนเองไม่ได้นะครับ สิบครับถ้าส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายนะครับสัมผัสกับขอบบนของวงกลมนะครับขอบบนของที่ยันเท้านะครับหรือพื้นนอกวงกลมนะครับถือเป็นการผิดกติกา สิบเอ็ดนะครับในการแข่งขันนะครับผู้เข้าแข่งขันจะขอหยุดการแข่งขันก็ได้นะครับแม้ว่าจะเริ่มไปแล้วก็ตามนะครับโดยวางลูกน้ำหนักนะครับภายนอกหรือภายในวงกลมก็ได้นะครับหรือถ้าจะเดินออกจากวงกลมนะครับให้ก้าวเท้าออกทางด้านหลังนะครับจากนั้นนะครับกลับเข้าไปในวงกลมในท่านิ่งนะครับแล้วก็เริ่มทำการแข่งขันต่อได้ครับ สิบสองนะครับผลการแข่งขันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อนะครับลูกน้ำหนักถูกทุ่มออกไปนะครับจะ ต้องตกลงอย่างสมบูรณ์นะครับภายในขอบด้านในของรัศมีของการทุ่มครับ ต่อมานะครับก็เป็นกิจกรรมของเรานะครับเดี๋ยวให้นักเรียนนะครับร่วมกันวิเคราะห์การปฏิบัติของผู้เข้าแข่งขันนะครับในกีฬาทุ่มน้ำหนักนะครับว่าถูกหรือผิดกติกานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีการปฏิบัติอย่างไรบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับผู้เข้าแข่งขันเนี่ยสวมถุงมือนะครับในข้างที่ถือลูกน้ำหนักนะครับนักเรียนคิดว่าถูกหรือผิดกติกาครับ เยี่ยมมากๆเลยนะครับข้อนี้ผิดกติกานะครับไม่สามารถสวมถุงมือได้นะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับผู้เข้าแข่งขันนะครับพันเทปเฉพาะนิ้วกลางอย่างเดียว เก่งมากครับข้อนี้ถูกกติกานะครับสามารถพันเทปได้นะครับแต่ว่าต้องไม่ติดกันตั้งแต่สองนิ้วขึ้นไปนะครับ ข้อที่สามนะครับผู้เข้าแข่งขันเนี่ยยันเท้าแตะขอบด้านในของที่ยันเท้านะครับนักเรียนสามารถนักเรียนคิดว่าถูกหรือผิดกติกาครับ ถูกต้องครับถูกกติกานั่นเองนะครับสามารถยันเท้าได้นะครับ ต่อมานะครับข้อสุดท้ายผู้เข้าแข่งขันเนี่ยโยนลูกทุ่มน้ำหนักด้วยสองมือครับนักเรียนคิดว่าถูกหรือผิดกติกา เก่งมากๆเลยครับข้อนี้ผิดกติกานะครับการทุ่มน้ำหนักเนี่ยเราใช้แค่มือเดียวทุ่มเท่านั้นนะครับหลังจากที่นักเรียนนะครับได้เรียนรู้ร่วมกันแล้วนะครับนักเรียนก็จะสามารถสรุปได้ว่าการเล่นกีฬาทุ่มน้ำหนักเนี่ยต้องปฏิบัติตนนะครับให้อยู่ภายใต้กฎกติกานะครับซึ่งถูกกำหนดโดยมีจุดมุ่งหมายนะครับเพื่อไม่ให้เกิดข้อได้เปรียบเสียเปรียบในการแข่งขันนั่นเองครับ ต่อไปเป็นคำถามนะครับนักเรียนคิดว่าการทุ่มน้ำหนักนะครับมีสิ่งที่แตกต่างจากกีฬาอื่นอย่างไรบ้างครับ อ่าถูกต้องนะครับก็มีทักษะการปฏิบัตินะครับกติกาและการตัดสินที่แตกต่างกันการทุ่มลูกน้ำหนักนะครับมีทั้งการยืนทุ่มอยู่กับที่นะครับและการเคลื่อนที่ทุ่มนะครับซึ่งทักษะเบื้องต้นที่ควรเรียนนะครับมีดังนี้นะครับ อ่าอันแรกเลยนะครับก็คือการถือลูกทุ่มน้ำหนักนั่นเองนะครับการถือลูกน้ำหนักโดยทั่วไปนะครับจะมีสามวิธีนั่นเองนะครับก็คือหนึ่งนะครับวิธีที่หนึ่งนะครับใช้นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนะครับอยู่ด้านหลังของลูกน้ำหนักนะครับนิ้วทั้งสามเนี่ยแยกห่างกันพอสมควรนะครับนิ้วหัวแม่มือและนิ้วก้อยนะครับช่วยประคองลูกน้ำหนักด้านข้างนะครับนิ้วก้อยงอลงเล็กน้อยนะครับลูกน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่โคนนิ้วที่กางออกนะครับการถือลูกน้ำหนักวิธีนี้นะครับเหมาะกับผู้ที่มีนิ้วที่ค่อนข้างยาวนะครับ ต่อไปเป็นวิธีที่สองนะครับใช้นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนะครับอยู่ด้านหลังของลูกทุ่มน้ำหนักนะครับนิ้วทั้งสามนะครับแยกห่างกันพอสมควรนะครับนิ้วหัวแม่มือและนิ้วก้อยนะครับช่วยประคองลูกอยู่ด้านข้างนะครับลูกน้ำหนักนะครับอออยู่ที่โคนนิ้วทุกนิ้วนะครับการถือลูกน้ำหนักวิธีนี้นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่มีนิ้วยาวปานกลางนั่นเองครับ ต่อไปเป็นวิธีที่สามนะครับใช้นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนะครับและก็นิ้วก้อยอยู่ด้านหลังของลูกน้ำหนักนะครับนิ้วหัวแม่มือนะครับช่วยประคองลูกไว้นะครับลูกน้ำหนักจะอยู่ต่ำลงมาทางฝ่ามือมากกว่าวิธีที่หนึ่งและก็วิธีที่สองครับนะการถือลูกน้ำหนักวิธีนี้นะครับก็เหมาะกับผู้ที่มีนิ้วมือนะครับเล็กหรือว่านิ้วสั้นนั่นเองครับคำถามนะครับเพราะเหตุใดนะครับการถือลูกทุ่มน้ำหนักนะครับจึงต้องมีวิธีการถือที่แตกต่างกันครับนักเรียนลองตอบได้ไหมครับ เก่งมากเลยครับเพราะว่าขนาดมือของแต่ละคนนะครับมี ความยาวไม่เท่ากันนะครับการถือลูกน้ำหนักที่เหมาะสมกับตนเองนะครับก็จะจะทำให้สามารถควบคุมนะครับลูกน้ำหนักในขณะที่ทำการทุ่มนะครับได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ หลังจากที่เรานะครับได้เรียนรู้การถือลูกน้ำหนักไปแล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็จะมาเรียนรู้ทักษะเบื้องต้นในการทุ่มน้ำหนักนะครับก็คือการทุ่มน้ำหนักท่ายืนอยู่กับที่ครับ โดยการปฏิบัติทักษะนี้นะครับเราก็จะเริ่มจากการยืนเตรียมทุ่มนะครับสมมุติว่า ทุ่มน้ำหนักนะครับด้วยมือขวานะครับมือขวาถือลูกน้ำหนักวางทาบที่ใต้ขากรรไกรนะครับคือระหว่างคอกับไหล่นะครับหันฝ่ามือไปข้างหน้านะครับใช้แก้มแนบกระชับไว้ตลอดแขนจนถึงปลายนิ้วนะครับมือไม่เกร็งนะครับแบะศอกแล้วก็ตั้งข้อมือครับ ยืนหันข้างนะครับไปทิศทางที่จะทุ่มนะครับ เหยียดแขนข้างที่ไม่ได้ทุ่มไปข้างหน้านะครับมือสูงกว่าระดับไหล่นะครับหรือจะชูมือเหนือศีรษะงอแขนเล็กน้อยก็ได้นะครับ ยืนให้เท้าทั้งสองข้างนะครับห่างกันประมาณช่วงไหล่นะครับปลายเท้าเนี่ยขนานกัน ต่อไปนะครับเป็นการเคลื่อนไหวก่อนการทุ่มครับเมื่อยืนเตรียมพร้อมแล้วนะครับให้โน้มตัวไปทางเท้าขวาย่อเข่าขวาลงนะครับงอแขนซ้ายมาด้านหน้านะครับน้ำหนักตัวอยู่บนเท้าขวายกส้นเท้าซ้ายขึ้นเล็กน้อยนะครับพร้อมกับบิดไหล่และเอวข้างขวาต่ำลงนะครับให้ลูกน้ำหนักเข่าแล้วก็ปลายเท้าขวานะครับอยู่บนเส้นดิ่งเดียวกัน ต่อไปนะครับการทุ่มนะครับเริ่มจากโล้ลำตัวไปยังทิศที่ทิศที่จะทุ่มนะครับพร้อมกับเหยียดเข่าขวาขึ้นบิดไหล่เอวแอนหน้าอกนะครับและดันลูกน้ำหนักออกจากซอกคอนะครับเฉียดปลายคางไปข้างหน้านะครับทำมุม สี่สิบห้า องศาเหยียดแขนดันลูกน้ำหนักนะครับไปให้สุดแขนอย่างแรงนะครับแล้วก็ส่งแรงตามด้วยเท้าขวาโดยฉับพลันนะครับขณะเดียวกันเนี่ยแขนซ้ายและไหล่ซ้ายจะเหวี่ยงกลับไปข้างหลังครับ ข้อที่สี่นะครับการทรงตัวหลังการทุ่มนะครับเมื่อทุ่มน้ำหนักไปแล้วนะครับให้กระโดดลอยตัวด้วยแรงส่งของเท้าขวานะครับโดยใช้เท้าขวาเนี่ยก้าวกระโดดในลักษณะกระโดดเล็กน้อยนะครับแทนที่เท้าซ้ายแล้วลงสู่พื้นนะครับ ด้วยปลายเท้าขวาพร้อมกับย่อเข่านะครับแขนซ้ายที่เหวี่ยงไปข้างหลังนะครับกางออกเล็กน้อยเพื่อช่วยทรงตัวนะครับตามองลูกที่ทุ่มไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการปฏิบัติพร้อมกันครับ หลังจากที่เรานะครับได้ดูคลิปวิดีโอการปฏิบัตินะครับการทุ่มน้ำหนักถ้ายืนอยู่กับที่ไปแล้วนะครับ นักเรียนนะครับก็ได้เห็นการปฏิบัติทักษะชัดเจนไปแล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็จะมาเรียนรู้นะครับการทุ่มน้ำหนักท่ายืนหันข้างเคลื่อนที่กันนะครับโดยมีขั้นตอนการปฏิบัติดังนี้ครับ หนึ่งนะครับการยืนเตรียมทุ่มนะครับนักเรียนนะครับถือลูกน้ำหนักยืนในวงกลมนะครับโดยยืนซีกหลังของวงกลมนะครับเท้าขวาเหยียบพื้นนะครับให้ตั้งฉากกับเส้นแสดงทิศทางที่จะทุ่มไปนะครับ ต่อมานะครับปลายเท้านะครับปลายเท้าซ้ายวางแตะพื้นนะครับข้างหน้าเฉียงไปข้างหลังเล็กน้อยนะครับน้ำหนักตัวอยู่บนเท้าขวานะครับ แขนซ้ายเนี่ยเหยียดยกขึ้นไปทางด้านหน้าเพื่อช่วยในการทรงตัวนะครับแขนที่ยกขึ้นนี้นะครับต้องปล่อยตามสบายนะครับข้อศอกขวานะครับยกขึ้นด้านข้างนะครับกางให้ตั้งฉากกับลำตัวนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่สองครับการเคลื่อนไหวก่อนทุ่มนะครับย่อตัวลงตรงๆนะครับโดยงอเข่าขวาบิดลำตัวเฉียง มาทางขวาเล็กน้อยนะครับในเวลาเดียวกันนะครับให้เหวี่ยงเท้าซ้ายนะครับเข้ามาใกล้เท้าขวางอเข่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าอย่าให้ชิดเท้าขวานั่นเองครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับแขนซ้ายนะครับปล่อยห้อยลงมานะครับ ปล่อยห้อยมาข้างหน้าตามสบายนะครับน้ำหนักตัวอยู่บนเท้าขวาลำตัวเอียงข้างหน้ามากขึ้นนะครับก่อนที่จะใช้การเตะนำเท้าซ้ายนะครับและดันเท้าขวาเหยียดขึ้นส่งตามนะครับ แล้วสไลด์เท้าขวานะครับมาจด กลางวงนะครับจังหวะต่อเนื่องกันนี้นะครับให้ปลายเท้าซ้ายนะครับลงจดพื้น ขอบในวงกลมนะครับ อันนี้เป็นลักษณะนะครับการเคลื่อนไหวของเท้านะครับในก่อนการทุ่มนั่นเองครับ ข้อที่สามนะครับการทุ่มนะครับขณะที่ปลายเท้าซ้ายเนี่ยจดพื้นนะครับใกล้ขอบในวงกลมนะครับให้โล้ตัวผ่าน ขาทั้งสองนะครับไปข้างหน้านะครับพร้อมกับบิดตัวด้วยไหล่ขวานะครับ หมุนสะโพกและถีบส่งตัวขึ้นไปด้วยเท้าขวานะครับ ทำให้น้ำหนักตัวเนี่ยมาข้างหน้าแล้วก็แบ่งน้ำหนักตัวมาทางเท้าซ้ายนะครับ ขณะเดียวกันกับแขนซ้ายนะครับเริ่มเหวี่ยงกลับไปนะครับ ข้างหลังโดยเร็วและแรงเลยนะครับแล้วก็ การที่แขนซ้ายเหวี่ยงไปเช่นนี้นะครับจะช่วยให้ลำตัวนะครับหมุนมาข้างหน้านะครับเมื่อขาขวาและแขนซ้ายช่วยดันแล้วก็เหวี่ยงลำตัวมาข้างหน้านะครับจนไหล่ทั้งสองนะครับแล้วก็เอวเนี่ยตรงไปข้างหน้าตามทิศทางที่จะทุ่มลูกไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับแขนขวานะครับต้องเริ่มเคลื่อนที่นะครับโดยพุ่งแขนขวาเฉียงขึ้นนะครับผลักลูกน้ำหนักออกจากซอกคอไปข้างหน้าเต็มแรงนะครับปล่อยให้ลูกหลุดมือลอยออกไปนะครับเป็นมุม สี่สิบห้า องศานะครับ ถัดมาข้อที่สี่ครับการทรงตัวหลังการทุ่มนะครับ ขณะที่ดันลูกน้ำหนักออกจากซอกคอแล้วก็ถีบตัวขึ้นด้วยเท้าขวานะครับพร้อมกับเหวี่ยงมือซ้ายกลับหลังนะกระโดดสลับเท้าขวาไปข้างหน้าด้วยปลายเท้านะครับงอเข่าขวาเล็กน้อยจังหวะเดียวกันนะครับก็ชักเท้าซ้ายนะครับเหวี่ยงกลับหลังนะกางแขนซ้ายนะครับแล้วก็ ยกเท้าซ้ายขึ้นเพื่อทรงตัวนะครับตามองไปที่ลูกน้ำหนักที่ทุ่มออกไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปฏิบัติพร้อมกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่เรานะครับได้ดูวิธีการปฏิบัตินะครับทักษะการทุ่มน้ำหนักนะครับถ้ายืนหันข้างเคลื่อนที่กันไปแล้วนะครับต่อไปนะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับการทุ่มน้ำหนักถ้ายืนหันหลังเคลื่อนที่กันนะครับซึ่งทักษะนี้นะครับก็มีวิธีการปฏิบัติดังนี้ครับหนึ่งเลยนะครับการยืนเตรียมทุ่มครับอ่ายืนถือลูกน้ำหนักนะครับในวงกลมนะครับยืนทรงตัวนะครับให้อ่าหันหลังให้ทิศทางที่จะทุ่มน้ำหนักนะครับไปนะครับเท้าขวาอยู่หน้าเท้าซ้ายนะครับปลายเท้าขวาชิดขอบ ด้านหลังของวงกลมนะครับเข่าขวาเหยียดตึงนะครับเข่าซ้ายงอเล็กน้อยนะครับมือขวาถือลูกไว้ที่ซอกคอนะครับมือซ้ายเหยียดตรงขึ้นข้างหน้านะครับหรือว่าเฉียงไปทางซ้ายเล็กน้อย ถัดมานะครับขั้นตอนที่สองการเคลื่อนไหวก่อนทุ่มครับจากท่ายืนเตรียมทุ่มนะครับโน้มตัวไปข้างหน้ายกเท้าซ้ายขึ้นเหยียดไปข้างหลังนะครับให้เกือบเป็นเส้นตรงนะครับแนวเดียวกับลำตัวเลยนะครับลำตัวเกือบขนานกับพื้นนะครับก้มหน้าลงสู่พื้นนะครับแขนซ้ายยังคงเหยียดตรงไปข้างหน้า ต่อมานะครับย่อเข่าขวานะครับงอตัวก้มหน้าพร้อมกับดึงเท้าซ้ายนะครับงอเข่าซ้ายมาจนเข่าซ้ายเนี่ยได้ระดับเดียวกับเข่าขวานะครับแล้วเหยียดเท้าซ้ายกลับออกไปนะครับพร้อมกับโล้ตัวตามไปโดยเร็วนะครับด้วยการสไลด์ส่งตามด้วยเท้าขวานั่นเองครับ ต่อมานะครับให้เท้าขวานะครับจดพื้นกลางวงกลมพอดีนะครับจังหวะติดต่อกันนี้นะครับปลายเท้าซ้ายนะครับจะเริ่มจดพื้นใกล้ขอบด้านในหน้าวงกลมนะครับ ขณะสไลด์พยายามให้แขนนะครับขาแล้วก็ลำตัวเนี่ยคงอยู่ในลักษณะเดิมครับ อ่านี่เป็นลักษณะการก้าวเท้านะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับการทุ่มนะครับจากท่าเคลื่อนไหวก่อนทุ่มเนี่ยขณะที่ปลายเท้านะครับจดพื้นใกล้กับขอบในด้านหน้าวงกลมนะครับส่วนของเอวสะโพกลำตัวนะครับแล้วก็ไหล่นะครับจะเริ่มบิดไปทางซ้ายโดยเร็วนะครับพร้อมกับกลั้นหายใจนะครับดันส่งลูกออกจากซอกคอนะครับโดยแรงนะครับขึ้นเป็นมุม สี่สิบห้า องศานะครับแล้วก็ ส่งตามด้วยเท้าขวานะครับถ่ายน้ำหนักตัวไปข้างหน้า ขั้นตอนถัดมานะครับการทรงตัวหลังการทุ่มนะครับหลังการทุ่มน้ำหนักออกไปแล้วนะครับน้ำหนักตัวนะครับจะโถมไปอยู่ที่เท้าซ้ายนะครับข้างหน้าอาจทำให้ตัวนะครับล้มไปข้างหน้าได้นะครับจึงต้องรีบก้าวเท้าขวานะครับกระโดดสลับไปข้างหน้านะครับพร้อมกับเหวี่ยงเท้าซ้ายกลับมาข้างหลังนั่นเองครับเดี๋ยวเรานะครับจะไปดูวิธีการปฏิบัติพร้อมกันครับ หลังจากที่เรานะครับได้เรียนรู้การปฏิบัติทักษะการทุ่มน้ำหนักแบบต่างๆไปแล้วนะครับครูก็มีคำถามมานะครับให้นักเรียนนะครับช่วยกันวิเคราะห์ครับ ผู้ที่เหมาะสมนะครับกับการเล่นกีฬาทุ่มน้ำหนักนะครับควรมีลักษณะอย่างไรครับ ดีมากเลยครับผู้ที่เหมาะสมกับการเล่นกีฬาทุ่มน้ำหนักนะครับก็ควรจะมีลักษณะลำตัวทางกายภาพนะครับที่ค่อนข้าง เป็นคนตัวใหญ่นะครับแล้วก็มีกล้ามเนื้อแขนแล้วก็กล้ามเนื้อหัวไหล่ที่แข็งแรงนั่นเองนะครับ ข้อต่อไปนะครับการเคลื่อนที่ก่อนทุ่มน้ำหนักนะครับทำให้เกิดผลอย่างไรนะครับในการแข่งขันทุ่มน้ำหนักครับ ดีมากๆเลยนะครับการเคลื่อนที่ก่อนทุ่มน้ำหนักนะครับก็จะช่วยทำให้เกิดการส่งแรงนะครับมากยิ่งขึ้นในขณะที่เรานะครับทุ่มน้ำหนักออกไปนะครับ ข้อถัดมานะครับถ้าปฏิบัติการทรงตัวหลังการทุ่มน้ำหนักไม่ถูกต้องนะครับจะทำให้เกิดผลอย่างไรในการแข่งขันทุ่มน้ำหนักครับ ดีมากๆเลยนะครับก็อาจทำให้เสียการทรงตัวนะครับแล้วก็ทำให้เราล้มนะครับลำตัวอาจจะ ออกนอกสนามหรือว่าออกนอกวงกลมนะครับทำให้ผิดกติกาได้นั่นเองครับ เมื่อนักเรียนนะครับได้เรียนรู้ร่วมกันแล้วนะครับ นักเรียนก็จะสามารถสรุปได้ว่าการทุ่มน้ำหนักนะครับ สามารถปฏิบัติได้ทั้งการทุ่มน้ำหนักในท่ายืนอยู่กับที่นะครับ การทุ่มน้ำหนักท่ายืนหันข้างเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็การทุ่มน้ำหนักท่ายืนหันหลังเคลื่อนที่นะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละบุคคลครับ หลังจากที่เรานะครับได้เรียนรู้การปฏิบัติทักษะเบื้องต้นของการทุ่มน้ำหนักไปแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปฝึกการปฏิบัติทักษะกันครับ การเรียนนะครับ การเล่นแล้วก็การฝึก ทุ่มลูกน้ำหนักนะครับ ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ เป็นสำคัญนะผู้ที่ยังไม่ได้ทุ่มนะครับ ให้อยู่ด้านหลังนะครับ ห่างจากผู้ทุ่มนะครับ อคอยจนกว่านะครับจะถึง ตนเองนะครับ เมื่อทุ่มลูกน้ำหนักไปแล้วนะครับ ต้องเดินถอยหลังกลับมานะครับ ไม่เดินผ่านทิศทางที่ผู้อื่นนะครับกำลังจะทุ่มลูกนะครับ เมื่อได้รับสัญญาณให้เก็บลูกน้ำหนักนะครับ ค่อยเดินไปเก็บนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการฝึกหัดนะครับ ควรเป็นอุปกรณ์ที่มีน้ำหนักเบาก่อนนะครับ เช่น ลูกเทนนิสนะครับ ถุงทรายนะครับ ลูกฟุตบอลพลาสติกขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ใส่ทรายเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้กาวนะครับ ปิดรูที่ใส่ทรายนะครับ เมื่อมีทักษะแล้วนะครับ เราก็ค่อยเริ่มใช้ลูกน้ำหนักจริงนะครับ โดย เน้น ทักษะที่ถูกต้องนะครับ ฝึกทั้ง การยืนหันหน้าตรงนะครับหันข้างแล้วก็หันหลังนะครับ ตามทิศทางที่ทุ่มลูกไปนะครับ ก่อนที่เราจะฝึกนะครับ ก็ต้องมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแล้วก็อบอุ่นร่างกายก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปยืดเหยียดพร้อมกันเลยครับ หลังจากยืดเหยียดกล้ามเนื้อแล้วก็อบอุ่นร่างกายกันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกการทุ่มน้ำหนักกันนะครับ ให้นักเรียนนะครับ แบ่งกลุ่มนะครับ ฝึกการทุ่มน้ำหนักตามแบบฝึกที่กำหนดให้นะครับ โดยการฝึกของเรานะครับ นักเรียนจะสามารถใช้ท่ายืนอยู่กับที่ก็ได้นะครับ หรือว่าหันข้างเคลื่อนที่ก็ได้ หรือว่าท่ายืนหันหลังเคลื่อนที่ก็ได้นะครับ ตามความถนัดของแต่ละคนนะครับ แบบฝึกที่หนึ่งนะครับ ทุ่มลูกเทนนิสนะครับ หรือว่าถุงทรายนะครับข้ามเชือกที่ขึงสูงพอสมควรนะครับ โดยให้ ปฏิบัติสามครั้งนะครับ เดี๋ยวไปปฏิบัติพร้อมกันเลยครับ ต่อมานะครับแบบฝึกที่สองนะครับทุ่มถุงทรายนะครับหรือว่าลูกน้ำหนักนะครับให้ลงในวงล้อรถนะครับตามหมายเลขที่กำหนดนะครับโดยให้ทุ่มลงทั้งสามวงเลยนะครับ เดี๋ยวไปปฏิบัติพร้อมกันครับ ถัดมานะครับแบบฝึกที่สามนะครับทุ่มถุงทรายนะครับหรือลูกน้ำหนักให้ถูกเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ โดยให้ทุ่มทั้งหมดสามเป้าด้วยกันนะครับเดี๋ยวไปฝึกปฏิบัติเลยครับ จากที่ได้ฝึกปฏิบัตินะครับนักเรียนจะเข้าใจว่าการเล่นกีฬาทุ่มน้ำหนักนะครับจำเป็นจะต้อง ฝึกตั้งแต่รูปแบบง่ายๆนะครับไปหายากนะครับแล้วก็ฝึกฝนเป็นประจำจนเกิดความชำนาญครับ หลังจากที่นักเรียนฝึกปฏิบัติไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนนะครับบันทึกการปฏิบัติการฝึกทุ่มน้ำหนักนะครับโดยอันนี้นะครับเป็นตัวอย่างของเพื่อนที่ฝึกไปแล้วนะครับนักเรียนจะเห็นว่าแบบฝึกที่หนึ่งนะครับทุ่มข้ามเส้นเชือกสูงนะครับ มีการบันทึกว่าปฏิบัติสามครั้งข้ามทั้งหมดสามครั้งนะครับก็ได้คะแนนดีนะครับสามคะแนนนะครับแบบฝึกที่สองนะครับทุ่มลงวงล้อนะครับตามหมายเลขนะครับ ฝึกปฏิบัติไปทั้งหมดสามครั้งนะครับลงวงล้อทั้งหมดสองครั้งนะครับก็ได้พอใช้นะครับสองคะแนนนะแบบฝึกที่สามนะครับทุ่มให้ถูกเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับทุ่มไปทั้งหมดสามครั้งนะครับถูกเป้าหมายสองเป้าด้วยกันนะครับได้คะแนนพอใช้นะครับได้สองคะแนนนะครับรวมทั้งหมดเป็นเจ็ดคะแนนนะครับคะแนนก็อยู่ในระดับที่พอใช้นั่นเองครับกิจกรรมสุดท้ายนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนนะครับในชั้นเรียนร่วมกันถ่ายคลิปวิดีโอการทุ่มน้ำหนักนะครับโดยมีครูเนี่ยเป็นผู้แนะนำแล้วก็นำไปเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์นะครับโดย การปฏิบัติการทุ่มน้ำหนักเนี่ยนักเรียนสามารถเลือกได้ทั้งการยืนทุ่มน้ำหนักแบบอยู่กับที่นะครับ การทุ่มน้ำหนักแบบหันข้างเคลื่อนที่นะครับแล้วก็การทุ่มน้ำหนักแบบหันหลังเคลื่อนที่ครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ การทุ่มน้ำหนักมาแล้วนะครับการเล่นกีฬาทุ่มน้ำหนักนะครับก็ ช่วยพัฒนาสุขภาพนะครับให้สมบูรณ์แข็งแรงนะครับแล้วก็ส่งเสริมความมีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับที่สามารถประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้นะครับการเล่นกีฬาทุ่มน้ำหนักนะครับต้องอาศัยทักษะที่อยู่ภายใต้กฎกติกานะครับซึ่งถูกกำหนดโดยอาจมีจุดมุ่งหมายนะครับเพื่อ ไม่ให้เกิดข้อได้เปรียบเสียเปรียบกันในการแข่งขันนะครับซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่ควบคู่ไปกับการมีสุขภาพที่แข็งแรงจากการออกกำลังกายนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับการทุ่มน้ำหนักก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาพบกันในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ